ไม่เผ็ดไม่กิน เหมาเจ๋อตุง ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามห้า จนกระทั่งเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก แคมเปญปฏิวัติของเหมาเจ๋อตุงทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ สี่สิบห้า ล้านคน เหมาเป็นที่รู้จักว่าเชื่อมโยงความเผ็ดร้อนของพริกหูหนานกับความกระตือรือร้นในการปฏิวัติ อาหารของนักปฏิวัติที่แท้จริงคือพริกแดง และผู้ที่ทนพริกแดงไม่ได้ก็ไม่สามารถต่อสู้ได้เช่นกัน เหมาเคยพูดไว้กับออตโตบาวนักข่าวคอมมิวนิสต์ชาวเยอรมัน แม้ว่าเหมาจะชอบอาหารเผ็ดร้อนธรรมดาทั่วไป แต่ก็มีอาหารจานโปรดที่เขาไม่สามารถต้านทานได้ นั่นก็คือหมูตุ๋นน้ำแดงพริกหูหนาน Red Bread Pork อาหารจานนี้มีต้นกำเนิดในมณฑลหูหนาน บ้านเกิดของเหมา โดยประกอบด้วยหมูสามชั้น ตุ๋นกับน้ำตาล เคลือบคาราเมล และเหล้าขาวเซาซิ่ง และส่วนผสมที่สำคัญคือพริกแห้งหูหนาน อันนี้ขาดไม่ได้ เมื่อนักข่าวของ เอ็น พี อาร์ เดินไปเยี่ยมหมู่บ้านของเหมา หลานชายของผู้นำเผด็จการเหมาอันผิง บอกถึงเมนูโปรดปรานของประธานเหมาแบบชัดเจนว่า ผู้ชายกินเพื่อเสริมสร้างสมอง ส่วนผู้หญิงกินเพื่อให้ได้ตัวเองสวยขึ้น รัฐบาลจีนยังได้กำหนดสูตรอย่างเป็นทางการสำหรับอาหารจานนี้เพื่อป้องกันการเลียนแบบ